มากินข้าวค to ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาจ้ากินข้าววันนี้มีบาร์บีคิวนะคะเดดโอก็ต้องบาร์บีคิวค่ะบ้านนี้ไม่ได้ไม่ได้มีแดดกันทุกๆวันเศกบๆจ้าน้ำซิมของนัด ขาดบดได้อีหลีขาดบดได้บดได้บดได้เลยตายอันนี้คืออะไรทำไมดำเยทูรูดูหมทซามดเดอรก,กรนแลนอ์สกอตเลกอ,อีวันพอเอพอดีเจียสกอตคาอุตเตอร์มาเดิดนจ้ามาเด้นจ้า เซฟเซไปเลยสอนท้าเบดระาอ้าวโบเห็นนัดติบเห็นนัดแล้วตัวโบอยากเห็นนัดเนาะเบิ่งไปครอบครัวพอละข้าวสวยๆไงเลยจ้าข้าวสวยๆค่ะ ม่เอาอีกไะข้าวโพดแดงไปจัดไทยนะคะมือเลยค่ะใช้มือนะจ๊ะมันทาแกบเขายขาดูแลเจอเอานันนี่ ปีบัลไรจะเอาจาร์น้อไม่ไปน,นี่ไปขยะล้างมือกันหรือยังฮลูกล้างมือหรือยังยังไม่มีใครล้างมือเลย กระดูกรถบ,บมนะ่มีน้ำมันไอ้ห้างั้นบ่ทานได้สำนันเลย

ต่ีตนาวมากนะทุกคนหนาวมากจริงมังซันดาสตูรสาลฟหนาเย็นจ็สตูสแลฟขนสตูสติกกลาซ่าเนี่ยออกมก๊าล่ดกิกลาซ่าเกรนดนทูดะคอร์อร่อยมากมันเป็นลาเกรนดีจ้ะมากจ

กูทำอะไรเจ็บแล้อทำกมเ่ะ

Kan du få kål på plass? นี่คือกับข้าวพรุ่งนี้ด้วยนะคะทุกคนย่างแล้วก็ต้องย่างให้หมดเลยเป็นสปตร์อะไรนะย่า

แซ่บไหมคะพี่เบล่าพี่เบล่าน่ะขี้เล่นนะคะพี่เบล่าน่ะอลิซาแซ่บไหมคะแซ่บไหมคะอร่อยไหมคะเออจังแมกมาเออจอยมังมาปลาปลาอร่อยไหมอร่อยมากอ้วนหรือยังอ้วนแล้ว อิ่มกันแลว้วทุกคนจา๋าอิ่มกันแลว้วนัดกินข้าวไม่หมดนะคะกินพวกหมูกับผักกินพริก,รขกแข่งกินข้าวเ็น่ากิแ่กินโพดบ้าบกแตกนี่ร้แล้ว ที่เบียไปเอาน้ยบ้านาสกาวเขาคุณจ๊ะคุณมองอามนุษย์ไหนเียลกตระพทุ่มลึกแะาป้าไม่อิ่มนะคะทุกคนพาป้าไม่อิ่มเลยเร็วเร็เเอาเยลาฟูดไหมลูกไปเร็วไหม กินกระเพาะสิปันหักมันไม่มีปันหลอยเยอะเนี่ยมันจะเป็นอะเอออย่าสปิสเฟลงกเนาะเฟลิกสปิสมันจะนัทำงานทุกวันนะคะทุกคนไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยก็จะมีกับข้าวง่ายๆนะคะอยากก็มีกับส้มตำเหมือนกันทุกคนแต่ว่าไหนจะเยอะอะเยอะต้องใช้เวลา เดี๋ยวรอถ้าวันเสาร์ว่าเราก็จะข้าวเหนียวส้มตำกันนะคะทุกคนอยากกินลาบเป็ดแห้งๆบักเหนียวเหนียวมากนังหมูเหนียวโอ้เคียวไม่เข้าเลยเหนียวอเอากระถิกอเนี่เรียบอ อ้าวันนี้ค่ะไปบายก่อนดิฉันขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะพี่เปล้พูดซิกดไลค์กดไล์กดแชร์กดแชร์กดติดตามกดติดเตามกดกระดิ่งกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ